ค่ะต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของมาตรการการยกรถนะคะ คิดว่าการดำเนินงานของเจ้าตำรวจนั้นจะสำเร็จหรือไม่ ร่วมสะท้อนความคิดเห็นมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ ซึ่งเราก็มีเจ้าหน้าที่มาคอยรับสายสดๆในรายการด้วยนะคะ
ครับยินดีครับ
ทีนี้ก่อนที่จะไปแตะในเรื่องราวของเมื่อสักครู่นี้ท่านมีเพิ่มมาอีกประเด็นหนึ่งน่าสนใจมากสำหรับคนที่มีรถหรูหรือว่ารถราคาแพง ถ้าเกิดว่าโดนยกไปนี่นะคะ มันมีรอยขีดข่วนหรือว่ารอยถลอกอะไรยังไงเดี๋ยวเรากลับมานะคะ
ครับ
ว่าจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไง
ครับ
นะคะ ทีนี้ถามถึงประโยชน์เพิ่มเติมดีกว่าของมาตรการนี้ ยกรถเนี่ยต้องตอกย้ำเยอะๆว่ามันมีประโยชน์อย่างไร นอกเหนือจาก 3-4 ข้อที่ท่านได้เรียนมา
ตั้งแต่วันแรกนะครับโครงการนำร่องวันแรกจนถึงวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรามีการยกรถได้73คัน
ค่ะ
73คันนะครับ73คันเนี่ยเราก็มีการสอบลึกลงไปถึงเจ้าของรถที่โดนยกรถเนี่ย
ค่ะ
ท่านแรกๆท่านอาจจะตกใจแต่ตอนนี้ความตกใจน้อยลงละ
ค่ะ
เพราะว่ารถไม่หาย
อืม
เพราะมีที่บอกไว้หมดเลย ว่ารถท่านถูกยกไปนะจะมีป้ายมีสัญญาณบอก
อ๋อค่ะ
ทุกคนรู้ ยกเช่นยกไปสน.ปทุมวันนะ
ค่ะ
ที่รถของท่านหมายเลขนี้ฮะแล้วก็ติดต่
จะมีรายละเอียดบอก ติดอยู่กับรถนะคะ
อได้ตลอดเวลา24 ชั่วโมงแล้วสามารถคืนกุญแจของท่าน
ค่ะ
แล้วเท่าที่ติดตามดูเนี่ยทั้ง73คันเนี่ยไม่เหลืออยู่เลยนะครับหมายความพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามไปที่โรงพักครับแล้วก็
อ๋อ ไม่มีจอดค้างนะคะ
เสียค่าปรับ
อืม
นะครับตามอัตราที่เหมาะสมนะครับแล้วก็นำรถกลับมาใช้ได้ตามปกติ
ค่ะ ค่ะ
เพราะส่วนมากเราต้องเห็นใจพ่อแม่พี่น้องประชาชน บางทีส่วนมากจะมีรถคันเดียว
ค่ะ
แล้วบางทีถ้าอยู่บ้านไกลๆก็ลำบากเพราะฉะนั้นเราต้องบริการ24ชั่วโมง
ใช่นะคะ ค่ะ
นะครับเนี่ย
ในส่วนของ70กว่าคันที่เรายกมานี่นะคะเราถือว่ามันเป็นจำนวนที่เราได้คาดการเอาไว้ในเบื้องต้นไหมคะว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้หรือว่ามัน
อ๋อในเรื่องเชิงปริมาณเราไม่คิดเลย
ค่ะ
เราเพียงคิดว่าการยกรถเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งในการบังคับใช้กฎหมายนะครับที่เพื่อว่าเพื่อจุดมุ่งหมายหลักคือหรือเพื่อให้การสัญจรเนี่ยมันดีขึ้นเปิดผิวจราจรนะครับแล้วก็การเคลื่อนตัวเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นในเชิงปริมาณเราไม่เน้น
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่เน้นเรื่องการจะต้องจับให้ได้กี่คันกี่คันนะครับแล้วปล่อยไปตามธรรมชาติของมัน
อื ม ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งก็คือต้อง พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความตระหนักใจ ตำรวจเองก็ดีใจผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศก็ดีใจและคงคิดคล้ายๆผม
ค่ะ
เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้รถนะครับผมก็ขับรถเองบางทีคนก็ไม่รู้ผมเป็นตำรวจผมขับรถไปเนี่ยผมก็สำรวจช่วงนี้ผมก็ออกสำรวจว่างๆก็ออกสำรวจครับ
ค่ะ อืม ค่ะ นะคะแสดงว่านะคะก็ใน10เส้นทางแรกเฟส1เนี่ยนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จเสียงตอบรับดีมากๆแต่ว่าเฟส2กำลังจะเริ่มในวันที่1พฤศจิกายนนี้
ครับ ครับ ครับ
อีก30เส้นทางนะคะทีนี้ย้อนกลับมาสักนิดนึงก็มีคำถามจากคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่ารถมันมีปัญหาเกิดมีรอยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นความไม่เข้าใจกันระหว่างเจ้าของรถกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ครับ
แบบนี้มันจะเกิดกรณีขึ้นมาเราจะมีวิธีการหาทางออกยังไงคะ
ก่อนที่ผมจะตอบคำถามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมตอบอาจไม่ตรงคำถามคือว่า
ค่ะ
ผมพ่วงไปนิดนึงว่านอกจากการยกรถที่มันเกิดอานิสงส์ในเรื่องการเพิ่ม พื้นที่ผิว
ค่ะ
และการเคลื่อนตัวรถเร็วขึ้นเนี่ย
ค่ะ
การเคลื่อนตัวของรถเนี่ยจะเห็นว่ารถที่มันติดสะสมตามทางแยกสังเกตดูว่าท้ายแถวเนี่ยมันจะสั้นลง
อืม
อันนี้แค่ปัจจัยที่หนึ่งเป็นข้อสังเกตนะครับนี่สิ่งที่ผลพวงตามมาก็คือว่าการกำหนดสัญญาณไฟเนี่ย
ค่ะ
ดีขึ้นเหมือนน้ำที่ไหลตามท่อประปานะครับ
ค่ะ มันก็จะไหลง่ายขึ้นสะดวก
หมายความว่าถ้าตรงไอ้จุดแรกมัน
โฟลว์ขึ้นอืม
กดสัญญาได้เนี่ยไอ้ช่วงต่อไปมันมีรถจอดเต็มถนนเนี่ย ปล่อยไปมันก็ไปติดข้างหน้าใช่ไหมครับเข้าใจไหมฮะเหมือนมันเป็นรถเหมือนน้ำไหลตามท่อครับ
ค่ะ อืมค่ะ
อีกอย่างเราก็บอกว่าน้องๆเนี่ย ซึ่งหลายๆคนก็เชี่ยวชาญอยู่ตามทางแยกมาเป็นสิบ สิบปีแล้ว
ค่ะ
ตั้งแต่ผมไปรองสารวัตรเนี่ยหรือเป็นสารวัตรเนี่ยผมก็ยังเห็นพี่ๆตำรวจเนี่ยอยู่ตามทางแยกเนี่ยยังทำหน้าที่อยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมก็บอกพี่ๆเหล่านี้ว่าเราต้องปรับประยุกต์ให้ทันโลกทันสมัยคือเราจะไม่ได้กด
อืม
สัญญาณไฟด้วยมือแล้วเราจะกดด้วยสมอง
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะแรกๆฟังดูเอ๊ะถ้าฟังผิวเผินก็มันกดได้ไงได้กดด้วยสมองคือเราต้องใช้ดุลพินิจ ในการเชื่อมโยงคือบูรณาการแต่ละพื้นที่เราไม่ใช่เห็นเฉพาะถนน
ร่วมกัน
เช่นว่าปล่อยเฉพาะสีลม
ค่ะ
ก็ไปติดพระรามสี่
อืม
มันคาบท้องเกี่ยวท้องที่กันก็ต้องบูรณาการร่วมกัน
ค่ะ
การทำงานปัจจุบันต้องบูรณาการร่วมกันบูรณาการไม่หน่วยนอกด้วยหน่วยในด้วยนี่เกิดอานิสงส์
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นคือเรื่องสัญญาณไฟจราจรดีขึ้นนะครับแล้วก็การจัดระเบียบอื่นๆเนี่ยเป็นผลพวงตามมาอย่างง่ายๆเลยผมสังเกตดูตั้งแต่รถสาธารณะ
ค่ะ
รถแท็กซี่รถสามล้อรถจักรยานยนต์เนี่ย
มันก็พ่วง
เพราะว่าเรามายกพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็มีสายตรวจจราจร สิ่งอื่นมันตามไปด้วย
ค่ะ
คือเขาก็ ระแวดระวังหรือเขาก็เป็นผลพวงดีขึ้นเลยฮะดีขึ้นเยอะนะครับ
อืม ค่ะ นะคะก็ถือ
ทีนี้ต้องตอบที่บอกว่ารถอะไรนะรถไปโอ้ยเงียบเยี่ยอยู่ในใจของ
ราคาแพงบางคนแบบหวงรถมาเออนะคะ
ตำรวจจราจรทุกคน
อาจจะมีความเชื่อมั่นยังไงในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที
สำนักงาน่ตำรวจแห่งชาติเองอย่างผมเองเนี่ยก็ย้ำกับทางกองบัญชาการนครบาลเสมอว่าอันนี้ต้องระมัดระวังนะต้องเกิดความรอบคอบแม้แต่กฎหมายเนี่ยเขาได้ให้อำนาจไว้นะครับพรบจราจรทางบกพศ 2522เนี่ยมาตราผมจำได้มาตรา59เนี่ยเจ้าพนักงานเนี่ยมีอำนาจเคลื่อนย้ายรถที่หยุดหรือจอด
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่อันเป็นการฝ่าฝืนหรือใช้เครื่องหมายบังคับไม่ให้เคลื่อนย้ายรถนะครับ แล้วมาตรา159ผู้ขัดขวางเจ้าพนักงานต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับเนี่ยเขาให้อำนาจไว้ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปยกรถเนี่ยเขาก็ต้องมีการฝึกอบรมมาอย่างดีในทักษะนะคะในการยกเพราะฉะนั้นประชาชนก็สบายใจได้
ใช่ ครับ แค่เช่น จะบอกว่ารถขับเคลื่อน2ล้อ
ค่ะ
ก็ต้องยก2ล้อหน้าเห็นไหมฮะ
ค่ะ
ตามหลักการ เครื่องยนต์หลักวิศวกรรมยานยนต์
อืม ถ้าเป็นแบบ four wheel ขับ 4ก็
2 ล้อหลัง เคลื่อนขับเคลื่อน2ล้อ
ว่าอีกที ค่ะ
ล้อ2ล้อหลังก็ต้องยก2ล้อหลังแต่ถ้า 4ล้อต้องระวัง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ต้องใช้แบบสไลด์ สไลด์ก็คือยกทั้งคัน
อืมเห็นไหม
อันนี้ตำรวจน้องๆเขารู้ดีรู้ดีกว่าผมอีกผมก็
อ๋อ ค่ะ
ฟังน้องๆเขาพูดอธิบาย
ค่ะ
ครับบางทีผมก็ไปฝึกจากน้องเขาอีกทีหนึ่ง
ค่ะจริงๆมีคำถามอีกเยอะเลยนะคะแต่ว่าให้ท่านฝากสั้นๆทิ้งท้ายสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่รวมไปถึงพี่น้องประชาชนดีกว่าค่ะ
ครับ อ๋อครับ
นะคะ
แรกต้องฝากถึง
ค่ะ
พี่ๆเพื่อนๆน้องๆตำรวจ ที่ร่วมปฏิบัติงานของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เหน็ดเหนื่อยนะครับแล้วก็งานหลายด้าน แต่งานจราจรเนี่ยอยู่ในหัวใจของท่านผบ.ตร.ท่านพลเอกอดุลแสงสิงแก้วว่าเพราะท่านเชี่ยวชาญ ท่านเป็นผู้กำกับการจราจรมาเก่าเพราะฉะนั้นถ้ารู้ถึงความเดือดร้อนการกระทำใดๆก็ตามเนี่ยเราไม่ใช่เข้มงวดกวดขันกฎหมายอย่างเดียวต้องคำนึงถึงความสะดวกนะครับความรวดเร็วความปลอดภัยของประชาชนนะครับที่สำคัญต้องให้ไม่ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเป็นอันขาดอันนี้สำคัญที่สุดอยู่ในดวงใจของพวกเราเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ
นะครับ
นะคะ
ทีนี้ไอ้ตรงนี้เราก็ต้องฝากไปถึงอย่างที่บอกแล้วเพื่อนตำรวจเราเนี่ย ว่าที่เหน็ดเหนื่อยกันเนี่ยก็อยากจะขอร้องให้หัวหน้าสถานีตำรวจคือผู้กำกับเนี่ยทั้ง 88 สน.แล้วก็มี5สถานีของบกจรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ออกมาช่วยกันดูแลซึ่งผมเช้าๆเนี่ยผมคอยฟังและคอยดูอยู่แล้วน้องๆหลายแห่งหลาย
ก็
สถานีเขาออกมาอยู่แล้ว
ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเต็มที่ค่ะ
แต่นี้เขาออกมาเนี่ย ทำให้เป็นกำลังใจกับ น้องๆตำรวจ
ค่ะ
ที่ปฏิบัตินะครับก็ขอให้ออกมาช่วยกันดูด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็การกระทำใดๆที่บวกแล้วเนี่ยขอให้รอบคอบระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะรถ
ค่ะ ค่ะ
ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่ง อย่าให้เขาเสียหายนะครับต้องระมัดระวังครับ
อืมนะคะ นะคะก็ฝากถึงเจ้าที่ตำรวจนะคะประชาชนหน่อยไหมคะสั้นๆนิดนึงค่ะท่านให้ปฏิบัติตามกฎเนาะ
ประชาชนใช่ไหมครับ
ค่ะ
บอกแล้วว่าการจับกุมเนี่ยไม่ได้มุ่งหมายว่าจะต้องจับได้เท่านั้นเท่านี้นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วทั่วโลกเนี่ยเขาบอกว่า เราไม่ต้อง จ้องจับผิดหรอกครับ
ค่ะ
เราเพียงแต่ว่าไต่ระดับ
ค่ะ
คันนี้ก็ยังตั้งแต่ว่ากล่าวตักเตือนนะครับแล้วก็ ไต่ลำดับขึ้นมาก็ออกใบสั่ง
ค่ะ
หรือล็อกล้อก็ยังทำอยู่แต่ท้ายสุดก็จำเป็นจะต้อง
อืม
ยกรถ
นะคะเป็นมาตรการขั้นเด็ดขาดนะคะ
นะครับ แต่สิ่งหนึ่งก็คือต้องฝากไว้ก็คือความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้เนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นกับตำรวจฝ่ายเดียวความสำเร็จที่เกิดขึ้น
ค่ะ
80% หรือ 90% เนี่ยเกิดจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนของเราเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ
นะคะโอ้โหน่าเสียดายเดี๋ยวคราวหน้าต้องเรียนเชิญท่านมาพูดคุยกันต่อนะคะในภาคต่อนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณค่ะท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจโทดร.เรืองศักดิ์จริตเอกที่ได้ให้เกียรติกับรายการขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเนื้อหาที่น่าสนใจในคืนนี้ในรายการถอดสลักข่าวนะคะหมดเวลาแล้วนะคะดิฉันจิรภา สีตาบุตรพร้อมกับแขกรับเชิญแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มารับโทรศัพท์ในวันนี้และทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามพรุ่งนี้กลับมาพบกันได้ใหม่เวลาเดียวกันนี้วันนี้สวัสดีค่ะ